สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Ton Crypto นะฮะวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หกห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ หลายๆคนก็ได้หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนะครับ บางคนก็ เดินทางเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าเดินทางกลับภูมิลำเนานั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ประสบความสำเร็จในโลกการลงทุนคริปโตไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับ Dogecoin แล้วก็ Shiba Inu มาอัปเดตนะครับ แล้วก็เราจะมาดูราคาแนวโน้มของ บี ที ซี ราคาเหรียญเอาคอยนะครับ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ วันนี้ก็ตลาดคริปโตเขียวอ่อนๆต้อนรับสงกรานต์นะครับ ส่วนชิบะ พุ่งแรงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข่าวสารกันก่อนนะว่ามีข่าวสารอะไรบ้างนะครับ ค่อยไปดูราคาเหรียญนะครับ สาย long นะครับ หรือว่า future นะครับ เจ็บหนักอีกแล้วนะครับ โดนล้างพอร์ตมากกว่า หนึ่งจุดสาม แสนรายนะครับสูงสุดในรอบ สาม เดือนนะครับ รับตลาดดิ่งนะครับ บิตคอยน์ก็มีการร่วงติดต่อกัน สอง วันเนาะนะครับ เมื่อคืนก็ร่วงลงถึง สามหมื่นเก้าพัน ต้นๆนะครับ ใครโดนบ้างครับ สารภาพมาดีๆเนาะ ผมยอมรับว่าผมคือหนึ่งในนั้นนะครับนะ ก็ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราผิดพลาดเนี่ย ให้เรารู้ข้อผิดพลาดตัวเองนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นนะครับนะ อย่าใช้อารมณ์นำ นำการลงทุนเนาะนะครับ ผมเองก็พลาดมาเยอะนะครับ ถึงแม้ว่า ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะครับนะ ก็มีพลาดบ้างนะครับ แต่ว่าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ ตั้งสติเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะ ลงทุนอย่างมีสตินะครับ มี mindset มี money management แล้วก็มีความรู้นะครับ ก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามนะฮะ อ่าแล้วก็ข่าวต่อมานะครับ เกี่ยวกับชิบะอินุนะครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับ เมื่อวานก็มีประกาศออกมาผ่านเว็บไซต์เนาะของ Robinhood นะครับ ว่ามีการ list เหรียญชิบะเข้ากระดานเทรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้ราคาเหรียญชิบะปรับตัวขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ได้เข้าก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมอัปเดตก่อนที่ราคามันจะโมเนี่ย ผมบอกว่าใครเข้าซื้อตอนช่วง สองพันหนึ่ง สองพันสอง เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าได้ราคาดีมากๆนะครับ อาจจะต้องนั่งทับมือไว้เนาะ รอดูว่าราคา จะพุ่งไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะครับ ก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับชิบะอินุนะครับว่า ที่ดินบน Metaverse นะครับของชิบะอินุนะครับ ตอนนี้พร้อมเปิดให้ซื้อขายแล้วนะครับนะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับ ที่จะส่งผลให้เหรียญชิบะอินุเนี่ย ราคาอาจจะมูลขึ้นได้อีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอดู เหรียญ บี ที ซี นะครับ ดูข่าวอื่นเป็นองค์ประกอบด้วยเนาะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้ากระแสข่าวมันมาดีนะครับ วอลลุ่มเข้า วาฬเข้าช้อนซื้อนะครับ มันมีโอกาสที่จะสวนกระแสได้ เพราะว่าชิบะนะครับ ตั้งแต่มันมูลมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เวลามันขึ้นเนี่ย มันชอบขึ้นสวนกระแสอยู่แล้ว และเวลาพุ่งเนี่ยก็ชอบพุ่งมามืดนะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับที่ดินบน Metaverse ของชิบะนะครับ ก็คลิปสั้นๆเนาะลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเกี่ยวกับชิบะนะครับ หวังว่า ข่าวนี้นะครับจะทำให้ชิบะมีการปรับตัวที่สูงขึ้นนะครับ นอกจากข่าวโรบินฮูดเนาะนะครับที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานสำหรับแฟนๆชิบะอินุนะครับ เกือบ เจ็ด เดือนเต็มนะครับที่รอข่าวว่าโรบินฮูดจะ list เหรียญชิบะอินุเข้านะผมเองก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอยินดีด้วยกับคนที่มีกำไรแล้วก็เข้าซื้อตอนราคาถูกนะฮะ อ่าแล้วก็ข่าวต่อมานะครับเกี่ยวกับ Dogecoin นะครับต้องบอกว่ากระแส Dogecoin ก็มาติดๆเลยนะครับนะก็ไม่แพ้กับชิบะอินุนะครับนะแต่มันก็ดีกันคนละอย่างเนาะนะครับไม่ว่าจะเล่นเหรียญไหน ขอแค่มีกำไรก็พอนะครับ Dogecoin ตอนนี้นะครับก็ จะมีการทำธุรกรรมนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันทำได้อย่างไรนะครับนะก็จะทำผ่าน ดาวเทียม Starlink ของ Elon Musk นั่นเองเนาะนะครับก่อนหน้านี้นะครับตอนที่มีสงครามนะครับรัสเซียยูเครนที่ช่วง เกิดสงครามใหม่ๆเนาะอีลอน มัสก์ก็มีการส่ง สัญญาณดาวเทียมของ Starlink นะครับช่วยยูเครนนะครับโดยที่แบบสำหรับคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะหรือว่าในโซนพื้นที่ที่โดนตัดอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับก็ เป็นข่าวดีพอสมควรนะครับที่ทำให้เหรียญ Dogecoin นะครับมีการปรับตัวที่สูงขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ก็มีโรบินฮูดออกมาเปิดเผยบัญชีนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญ Dogecoin นะครับแล้วก็มีอีลอน มัสก์ เข้าถือหุ้น Twitter รวมถึงประกาศ ให้ Twitter นะครับชำระเหรียญ Dogecoin แทนเงินด้วยนะครับก็เลยทำให้เหรียญ Dogecoin มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากนี้เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะครับเกี่ยวโยงกับการใช้เหรียญ Dogecoin นะครับทำธุรกรรมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะมีอาจจะส่งผลต่อราคาเหรียญ Dogecoin มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆก็ลองก็ต้องคอยจับตาดูนะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอเนาะ ดาวเทียม Starlink ของ Elon Musk นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับ Dogecoin นั่นเองนะครับ ก็หวังว่า ทั้งสองเหรียญมานี้นะครับจะมูลเนาะนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องคอยจับตาดูครับลงทุนอย่างระมัดระวังในช่วงนี้นะครับเพราะว่า บี ที ซี ก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้ข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็จะ ใจชื้นกันมาอยู่พอสมควรสำหรับแฟนๆเหรียญ Dogecoin แล้วก็ชิบะอินุนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาเหรียญ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Altcoin กันต่อนะครับตอนนี้นะครับหลายๆเหรียญในหน้ากระดานเทรด Binance ก็เริ่มที่จะเขียวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยต้องบอกว่าเขียวอ่อนๆแล้วกันนะครับเมื่อคืน บี ที ซี ก็มีการทุบร่วงลงไปแตะ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนประมาณช่วงสักเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับผมก็ได้แจ้ง เพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มไลน์ว่า ให้รอรับ บี ที ซี นะครับประมาณ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บวกลบนะครับนะซึ่งเป็นแนวรับเดิมที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับถึงแม้ว่าผมจะมีการขีดเส้นแนวรับไว้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับปรากฏว่าเมื่อคืนร่วงลงไปจริงๆนะครับนะก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการทุบลงไปนะครับนะแล้วก็ไม่ผ่าน ปรากฏว่าเมื่อคืนนะครับประมาณช่วงตีหนึ่งถึงตีสามหรือเปล่าผมจำไม่ได้เนาะก็ร่วงลงไปอีก นะครับหลายๆคนตั้งรับรอนะครับแล้วก็ยังไม่ได้นอนก็ได้เข้าช้อนซื้อนะครับหวังว่าตอนนี้น่าจะมีกำไรกันนะครับสำหรับ บี ที ซี นะครับ อ่ะขอมองเป็นภาพใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ บี ที ซี ตอนนี้นะครับ Time Frame Day นะครับในสายตาผมในมุมมองผมนะครับผมยังมองเป็นแนวโน้มที่จะขาขึ้นอยู่ นะครับยังมีโอกาสที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันยังมีการ ยก low ยก high นั่นเองนะครับแล้วก็แท่ง day เมื่อเช้านะครับปิดเขียวนะครับแล้วก็รอดูอีกทีวันนี้นะครับ Time Frame สี่ชั่วโมงระหว่างวันนะครับจะปิดเขียวกี่แท่งสำหรับคนที่เล่นสั้นเนาะเล่นระหว่างวันนะครับก็ขอให้ลงทุนกันอย่างระมัดระวังเนาะถ้าปิดเขียวอีกหนึ่งแท่งพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับสำหรับ บี ที ซี นะครับตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเกาะตัว sideway ออกข้างนะครับเพื่อจะสร้างฐานใหม่ นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับผมยังมองเอาเป็นแบบ ระยะสั้นก่อนแล้วกันนะครับผมยังไม่มองยาวเนาะเนื่องจากว่ามันก็ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันครับมีโอกาสจะลงเหมือนกันนะครับขึ้นก็ มีโอกาสขึ้นได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะไม่มากนะครับซึ่งผมยังมองเป็นแนวรับแนวต้านอยู่ในโซน ถ้าเป็นเอาโซนต่ำเลยนะครับเป็น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับผมมองต่ำประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นโซนแนวรับธรรมดาที่มันจะมีโอกาสที่ที่จะวิ่งขึ้นลงระหว่างวันนะครับผมมองเป็น สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บวกลบนะครับส่วนแนวต้าน ผมมองแค่ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับไม่เกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับถ้ามันยืนเหนือ สี่หมื่นห้าร้อย ได้ค่อยว่ากันนะครับมีโอกาสที่จะปรับขึ้นไป สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน แต่ผมมองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ภาวนานะครับให้มันยืนอยู่เหนือ สี่หมื่น ได้นะครับจนผ่านสงกรานต์ไปแล้วกันนะครับแล้วก็รอ วัดดวงวัดใจกันอีกทีหนึ่งก็คือช่วง ประชุมเฟดต้นเดือนหน้านะครับช่วงนี้อาจจะมีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรแล้วก็ทำให้ตลาด ฟื้นตัวได้ในระยะสั้นนะครับใครที่จะเทรดก็ช่วงช่วงนี้ก็อาจจะเทรดสั้นพอได้กำไรอยู่นะครับแต่ถ้าจะถือยาวก็อาจจะต้องรอมันทุบช่วงดึกๆนะครับแล้วก็รอช้อนตอนราคาต่ำๆสำหรับคนที่เงินเย็นแล้วก็ ยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ ส่วนสัญญาณ ซี ดี ซี ใน Trading View นะครับก็ยังแดงอยู่นะครับดูเป็น Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ หลุด Oversold เนาะเมื่อคืนนะครับตอนนี้ก็มีการปรับตัวที่สูงขึ้นนะครับแต่ถ้าจะเข้าสู่โซนที่ปลอดภัยเหมือนเดิมครับ ต้องอยู่ในโซนบริเวณห้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะครับมีโอกาสที่จะร่วงได้เสมอนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ นะครับส่วน แมค ดี หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็มีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับใน Time Frame ระหว่างวันนะครับก็หวังว่า จะดูดีขึ้นนะครับภายใน สองสาม วันนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะทำกำไรรอบสั้นไปก่อนเมื่อคืนผมก็มีการ ขีดเส้นแนวรับไว้เห็นไหมครับ ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับตั้งแต่ผมขีดไว้ตั้งแต่เมื่อ สองสาม วันก่อนแล้วนะครับผมได้อัปเดตผ่านช่อง YouTube แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์เนาะให้เพื่อนๆเมื่อคืนก็ลงมาเทสไม่ผ่าน นะครับหลายๆคนที่รอรับก็คงได้กำไรกันนะครับส่วนแนวต้านเห็นนะผมก็มีการขีดแนวต้านไว้ในโซนบริเวณ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับผมอาจจะมองให้มันเป็นไซด์เวย์ก่อนก็ได้ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้วิ่งขึ้นมาชนไม่ผ่านก็เด้งลงนะครับนะจะเด้งลงต่ำหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าลงมาระหว่างตรงกลางก็ต้องรอดูกัน แต่ว่ากรอบราคาผมมองให้มันวิ่งขึ้นลงประมาณสักโซน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับถึงโซน สามหมื่น เอ้ยโซน สี่หมื่นห้าร้อย นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับใครจะเข้าซื้อก็อาจจะต้องรอนะครับให้มันถึงแนวรับหรือว่าใกล้แนวรับ ถ้าเกิดจะ short ก็ให้มันใกล้ถึงแนวต้านนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ยังไงก็อย่าชะล่าใจอย่าลืม เอ็ม เอ็ม หรือว่าตั้ง stop loss ให้เรียบร้อยสำหรับสายฟิวเจอร์นะครับ อ่าแล้วก็เหรียญต่อมานะครับเหรียญ BTZ นะครับตอนนี้ก็แยกกระดานเรียบร้อยเนาะนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถเข้าไปในกระดานไทยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด global นะครับแต่ตอนนี้เขาแยกแอปพลิเคชันเรียบร้อยเนาะนะครับเป็นอ่าเป็น global แล้วก็เป็นของไทยโดยตรงนะครับแยกกันสองแอปนะครับแต่ว่ายังสามารถเข้าได้ในแอปเดียวกันนะครับตอนนี้ราคาก็บวกอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ราคานะครับค่อนข้างที่จะมีต้องบอกว่า volume เนี่ยค่อนข้างที่จะตกอยู่พอสมควรสำหรับเหรียญ BTZ นะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้ต่ำ เท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าผมยังมองแนวรับอยู่ที่ประมาณโซน ศูนย์จุดสาม นะครับอ่า ศูนย์จุดสาม นะครับแต่ว่ายังลงมาไม่ถึงเนาะแต่ว่ามีการย่อลงมานะครับแล้วก็พยายามที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไป ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับส่วน time frame เล็กนะครับหนึ่งชั่วโมงระหว่างวันนะครับไม่รู้ว่าใครเล่นสายซิ่งบ้างนะครับต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะนะครับโซนแนวรับเนี่ยผมก็ยังมองถ้าเกิดจะซิ่งนะผมยังมองเป็นประมาณสัก ศูนย์จุดสามสาม ถึง ศูนย์จุดสามสี่ นะครับแล้วก็ไป take profit แถว ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดสามหก โดยประมาณนะครับถ้าเกิดว่ามี volume เข้ามาซื้อก็อาจจะเด้งขึ้นมาแถวประมาณสัก ศูนย์จุดสามแปด นะครับแต่ตอนนี้ราคาก็อาจจะวิ่งอยู่ในโซนนี้แหละครับขึ้นลง ศูนย์จุดสามสาม ถึง ศูนย์จุดสามเจ็ด บวกลบนะครับใครที่จะเข้าเก็งกำไรระยะสั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนคนที่ถือยาว ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับราคาไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม นะครับมันย่อลงมาเท่าไหร่ก็เป็นจุดที่พิจารณาเข้าซื้อได้เลยนะครับนะไม่ได้มาชี้นำเนาะนะครับวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจเอาเองนะครับ อ่ะมาดูเหรียญต่อมาครับชิบะอินุนะครับนะจะขึ้นไปอีกถึงไหนนะครับหลังจากที่ขึ้นไปแตะประมาณสักโซน สามพัน เอากลมๆแล้วกันนะครับจากนั้นก็มีการร่วงลงมานะครับกระแสเมื่อวานเนาะนะครับมีวาฬ ผมเข้าไปดู volume ก็มีวาฬเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะแหละเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้ามองภาพโดยรวมใน time frame สี่ชั่วโมงระหว่างวันนะครับนะต้องบอกว่า ก็ยังโอเคอยู่นะครับเห็นไหมยังมี volume เข้ามานะครับ แมค ดี นะครับ สัญญาณนะครับแนวโน้มอ่า volume ยังมี volume เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับนะฮะแต่ว่าจะมีวาฬเข้ามาเก็งกำไรบ้างนะครับจากที่ผมดูนะนะครับส่วน Sto ก็ต้องบอกว่าราคาอยู่ในโซน คือตอนนี้ราคาที่มันนิ่งอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโซน overbought นะครับนะมีโอกาสที่จะร่วงได้เสมอนะครับสำหรับชิบะอินุนะครับนะถ้ามันขึ้นไปได้นิดเดียวมันก็โดนเทนะครับเพราะว่ามันติดแนวต้านอยู่โซนประมาณ ใกล้ๆ สามพัน นะครับใครที่จะเข้าซื้อก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะอาจจะต้องรอมันย่อลงมาเมื่อคืนผมก็ได้ส่งซิกนะครับต้องบอกว่าผมได้ส่งเข้าไปบอกเพื่อนๆแล้วกันว่า ผมทำคลิปผ่านช่อง YouTube นะเมื่อคืนตอนที่อัปเดตประมาณช่วงดึกๆนะครับแล้วก็บอกเข้าไปในกลุ่มไลน์ว่า ชิบะอินุเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับให้มันพุ่งไปก่อนนะครับแล้วก็รอรับอยู่ที่ประมาณโซน สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปรากฏว่าร่วงลงมาถึง สองพันห้าร้อย นะครับใครที่เข้าช้อนซื้อทันสายซิ่ง ก็น่าจะมีกำไรกันนะครับซึ่งตอนนี้แนวรับผมก็ยังมองเป็นแถว สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย นี่แหละนะครับถ้าไม่หลุด สองพันหกร้อย นะครับก็ประมาณ สองพันหกร้อย ต้นๆนะครับจะมีการย่อตัวนะครับเป็นช่วงๆนะครับในระหว่างวันนะครับ แล้วก็ ถ้ามีการโดนทุบโดนเทเกิดขึ้นตาม บี ซี ก็จะร่วงกลับมาที่ สองพันห้าร้อย เหมือนเดิมถ้าแบบแย่ๆเลยก็อาจจะกลับมาที่ สองพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าโซนบริเวณแนวต้านผมยังมองเป็น สองพัน เอ้ยประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน นะครับก็ต้องรอดูเนาะว่ากระแสข่าวในเรื่องของโรบินฮูดนะครับที่บอกว่าจะมีการ list เหรียญวันนี้เนี่ย จะพุ่งไปได้อีกเท่าไหร่นะครับก็คาดการณ์ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามันพุ่งมันก็พุ่งแรงนะสำหรับชิบะอินุนะครับใครที่จะเข้าเก็งกำไร ก็ลองวางแผนดูนะครับแต่ถ้าเกิดสายถือยาวก็อาจจะต้องรอย่อก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแล้วก็ค่อยเข้าเก็บกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับเหรียญ Baby Doge นะครับเมื่อคืนผมก็ได้อัปเดตพร้อมกันกับชิบะนะครับผมบอกว่าเมื่อคืน Baby Doge มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับถึงประมาณเท่าไหร่นะเมื่อคืนนะครับมันขึ้นไป ขึ้นไป สองพันห้าร้อย เกือบ สองพันหกร้อย นะครับผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับให้รอมันย่อก่อนนะครับมันจะย่อกลับมาแถวโซน สองพันสามร้อย ปรากฏว่าหลุดนะครับลงไปถึง สองพันสองร้อย เลยนะฮะเห็นไหม นะครับแล้วก็ย่อลงมาแป๊บเดียวทิ้งไส้แล้วจากนั้นก็ rebound ขึ้นมานะครับ แนวโน้มตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับนะฮะแนวต้านผมก็มองเป็นแถว สองพันสี่ร้อย กลางๆนะครับนะถ้ามันผ่านไม่ได้มันก็อาจจะขึ้นมาตรงนี้นะครับนะก็ต้องรอดูนะนะครับในโซนนี้นะครับนะฮะถ้าไม่ผ่านก็ย่อลงนะครับอาจจะต้องรอดูกระแสแล้วก็ดู volume ด้วยนะครับว่า จะไปตามชิบะหรือเปล่าสำหรับ Baby Doge นะครับใครที่จะเข้าเก็งกำไรระยะสั้น ก็ต้องวางแผนให้ดีเนาะส่วนคนถือยาวอาจจะต้องรอย่อนะประมาณสัก สองพัน สองพัน ถึง สองพันสองร้อย นะครับมีโอกาสนะครับถ้าจะเก็บยาวนะ อ่าแล้วก็ส่วน Dogecoin นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณเขียวนะครับปิดแท่งนะครับสีเขียวไปแล้วหนึ่งแท่งนะครับตอนนี้ก็แท่งที่สองเนาะนะครับรอดูพรุ่งนี้ ว่าจะปิดได้หรือเปล่านะครับสีเขียวแล้วก็ปิดสูงหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็มีตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับต้องบอกว่าราคาตอนนี้ก็ทำทรง sideway นะครับตาม บี ซี นะครับตาม บี ซี เลยนะครับเห็นไหมตอนนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะครับเหมือนจะพยายามจะทำเป็นรูปตัว W นะครับนะซึ่งตัว W มันก็มีสองแบบนะครับนะ ซึ่งมันลงมาอย่างนี้มันก็ขึ้นไปได้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันเบรกด้านบนไปได้นะครับกรอบบนไปได้มันก็จะมีการลงมา test นะครับถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อนะแต่ว่าระยะยาวไปได้นะสำหรับ Dogecoin ตอนนี้กระแสข่าวก็ค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามัน ไม่อ่าไม่ขึ้นด้านบนมันก็จะลงล่างนะครับเหมือนกันกับ บี ที ซี นะครับ อาจจะลงไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแนวรับก็อยู่ในโซนที่มันลงเลยนะครับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บวกลบนิดหน่อยนะครับก็ต้องวางแผนกันให้ดีเนาะถ้าเกิดจะเข้าซื้อนะครับไม่ว่าจะสายสั้นสายยาวก็ตามนะครับ อ่ะแล้วก็นะครับต่อมานะครับดูเหรียญ จี เอ็ม ที กันนะครับ ตอนนี้ จี เอ็ม ที ก็เหมือนจะหมดแรงนะครับนะแต่ ยังติดโหมดฮอตใน Binance นะครับอยู่อันดับต้นๆนะครับเหมือนเดิมเนาะกระแสแบบไม่รู้มันไม่รู้มันมาได้ยังไงนะเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่า volume นี้เข้าตลอดเวลาเลยนะครับนะมีแรงซื้อเข้ามาตลอดแล้วเวลาจะพุ่งก็พุ่งนะครับ จี เอ็ม ที นะครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าลงมาอยู่ในโซนบริเวณใกล้แนวรับพอดีนะครับถ้าจะรอดูอีกหน่อยนะครับถ้าจะลงตาม บี ซี นะ อาจจะลงมาประมาณ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดหนึ่ง นะครับนะฮะโซนแถวนี้เลยนะครับถ้าใครรอรับได้นะถ้าย่อลงมาไม่ถึงหรือว่าใกล้บริเวณนี้ก็ลองวางแผนดูนะครับเล่นระหว่างวันนะครับช่วงนี้ นะครับต้องบอกว่าเน้นทำกำไรรอบสั้นนะครับนะถ้าคนจะเก็บยาวคุณต้องรอย่อจริงๆนะครับถ้ารอได้ก็ช่วงดึกสามทุ่มถึงห้าทุ่มขึ้นไปนะครับค่อยเก็บยาวช่วงนี้อาจจะต้องเน้นทำกำไรสั้นไปก่อนรอรอให้มันผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะครับนะส่วนแนวต้านก็อยู่ในโซนบริเวณ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ นะครับสำหรับ จี เอ็ม ที นะครับแนวโน้มตอนนี้ก็เหมือนจะไซด์เวย์ออกข้างเห็นไหมครับนะแต่ว่าราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับเห็นไหมวิ่งลงมาชนตรงนี้ไม่ถ้าแม้ถ้าเกิดไม่หลุดก็วิ่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะประมาณโซน สองจุดสาม นะครับก็ลองวางแผนกันดูนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนเหรียญเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีกระแสเข้ามาเมื่อวานก็พยายามที่จะสวนกระแส บี ที ซี อยู่เหมือนกันนะครับหลังจากที่ลงมาถึงบริเวณแนวรับนะครับผมก็ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับ เมื่อประมาณสัก สองสาม วันก่อนเนาะผมก็ได้อัปเดตไปว่า เหรียญเนี่ยเนี่ยมันมันน่าจะลงมาอยู่ในโซนแถวนี้นะครับปรากฏว่าหลุดนะครับโดนเทตาม บี ที ซี นะครับแต่ว่าก็ลงมานะครับก็อยู่ในโซนที่แนวรับพอดี จากนั้นก็มีการ rebound กลับตัวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะทำตัวเป็นรูป W เหมือนกันนะครับนะ เหมือนจะทำ wave สามหรือเปล่าอันนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับนะเห็นไหม นะอาจจะขึ้นมาตามเทรนนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่แถวๆนี้นะครับแต่ว่าในตอนนี้คือมันลงมันลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือถ้าคนที่จะเข้าซื้อนะนะครับอาจจะต้องรอดูนะครับ เนี่ยราคาตรงนี้ต้องรอดูว่ามันจะ มันจะวิ่งลงหรือว่ามันจะวิ่งขึ้นนะครับนะแนวรับจะอยู่ในโซนบริเวณสิบหก สิบหก ต้นๆนะครับกับสิบห้ากลางๆนะครับรอดูนะรอดูนะครับถ้ามันย่อมันก็อาจจะย่อกลับมาแถวนี้นะครับเห็นไหม แถว สิบห้าจุดหก นะครับนะจะย่อถึงหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนแนวต้านก็มองเป็นเอาระยะใกล้ก่อนนะ นะครับแถวสิบเจ็ดนะครับประมาณสิบเจ็ดต้นๆนะครับสิบเจ็ดต้นๆถ้าผ่านไปได้ก็อาจจะค่อยๆนะครับขยับตัวขึ้นไปนะครับ อ่าแล้วก็มาดูเหรียญ เอ ดี เอ เนาะตอนนี้ เอ ดี เอ ก็โอ้ต้องบอกว่า volume ค่อนข้างที่จะตกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาร่วงลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับกราฟนะครับทรงเดียวกันกับอ่าอะไรอะ ทรงเดียวกันกับ Dogecoin เลยนะคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆ บี ที ซี นะครับตอนนี้ก็เหมือนจะทำทรงสามเหลี่ยมนะครับนะจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่โซนบริเวณแนวรับก็ ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับเห็นไหมแต่ว่าถ้าจะเอาต่ำเลยก็ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับแต่แถวๆนี้ก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง ถึง ศูนย์จุดเก้าสาม ถ้ามันย่อลงมาครับถ้าเกิดว่ามันไม่ย่อมันก็จะอยู่ในโซนบริเวณนี้เลยประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ ส่วนแนวต้านก็แถวๆประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับโดยประมาณนะครับนะถ้าใครจะเล่นสั้นนะครับเห็นไหมนะครับ สำหรับ เอ ดี เอ นะครับ ถ้าเกิดจะถือยาวก็เป็นราคาที่พิจารณาได้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ อ่ะ ปิดท้ายด้วยเหรียญ Solana แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาโหมดฮอตของหน้ากระดานเทรด Binance แล้วนะครับ ก็เริ่มมี volume เข้ามาหลังจากที่มีกระแสเข้า Robinhood เหมือนกันนะครับ ตามชิบะไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าราคาตอนนี้ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างน่าเก็บมากสำหรับที่สายถือยาวนะครับ ย่อลงมาถึง เก้าสิบแปด นะครับ ต่ำกว่าร้อยนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปทำราคาสูงสุดประมาณหลายวันก่อนเนาะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เห็นไหม จากนั้นก็ย่อลงมานะครับ กราฟก็ทรงเดียวกันกับ เอ ดี เอ แล้วก็ บี ที ซี เลยนะครับ จะเบรกขึ้นหรือเบรกลงก็รอดูนะครับ ผมว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ บี ที ซี นะครับ แต่ว่าแนวรับก็อยู่ในโซนบริเวณ ประมาณถ้าเอาแบบถ้ามันย่อลงมาไม่ต่ำอีกนะนะครับ มองเป็น หนึ่งร้อย เลยแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อย กลมๆนะครับ สามารถลองพิจารณาเข้าได้ ถ้าเกิดมันโดนทุบอีกคืนนี้ก็อาจจะย่อกลับมาแถวนี้นะครับ ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด นะครับ ส่วนแนวต้านก็อยู่ในโซนบริเวณ นะแถวนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไปนะ ถ้าเกิดไม่ผ่าน ก็อาจย่อนะครับ ทุกเหรียญที่พูดมาก็อาจจะต้องรอดู บี ซี เนาะนะครับ ยกเว้นชิบะตัวเดียวอาจจะมีการพุ่งสวนกระแสบ้าง นะครับ ยังไงก็ต้องวางแผนลงทุนกันให้ดีนะครับนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าไม่ได้ประโยชน์ ไอ้หวังว่า หวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั้นหรือยาวนะครับ ลองวางแผนกันดูเนาะ ยังไงก็ต้องจัดการบริหารตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ